สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ฝ่ายค้านยื่น ปปช.เชือดศักดิ์สยาม ผิดจริยธรรม ปมที่ดินเขากระโดง และคดีซุกหุ้น สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สสพรรคฝ่ายค้าน นำโดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง สสจังหวัดนครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล พลตำรวจเอกทวีสอดส่อง สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคประชาชาติ ยื่นหนังสือต่อปปช.เพื่อไต่สวน นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยยื่นเรื่องร้องเอาผิดสืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นายประเสริฐกล่าวต่ออีกว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านได้ยื่นสำนวนต่อปปช.กล่าวหานายศักดิ์สยาม สามสำนวน ประกอบด้วย หนึ่ง ขอให้ปปช.ไต่สวนและดำเนินการด้านจริยธรรมของนายศักดิ์สยาม และส่งเรื่องให้ศาลฎีกา เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง จากกรณีครอบครองที่ดินของรัฐ คือที่ดินรถไฟเขากระโดง โดยใช้ที่ดินเหล่านั้นเป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจของตนเองและเครือญาติ สอง ขอให้ปปช.ไต่สวนและดำเนินคดีกับนายศักดิ์สยามกรณีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและโดยทุจริต จากการยึดถือครอบครองที่ดินรัฐ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งนายศักดิ์สยามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่กำกับดูแลการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ไม่ดำเนินการใดๆเพื่อให้รฟท.ดำเนินคดีกับผู้บุกรุกที่ดินแต่อย่างใด แต่ใช้เทคนิคด้านกฎหมาย ประสานงานให้กรมที่ดินเป็นผู้ฟ้องร้อง เป็นเจตนาทอดเวลาเพื่อประโยชน์ของตนเอง สาม ขอให้ตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินของนายศักดิ์สยามที่ยื่นต่อปปช.จากกรณีเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งไม่ชอบมาพากลในหลายประเด็น โดยเฉพาะในเรื่องของการยักย้ายถ่ายเทสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จ จึงมีมูลเหตุเชื่อได้ว่ามีการปกปิดหรือแจ้งทรัพย์สินอันเป็นเท็จ ด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกล่าวว่า กรณีที่ดินเขากระโดง โดยเฉพาะโฉนดที่ดินบ้านพักของนายศักดิ์สยามนั้น ปปช.เคยมีมติแล้วว่าเป็นการออกโฉนดโดยมิชอบ และมีหนังสือไปถึงรฟท.ให้ดำเนินการกับผู้บุกรุก แต่ปรากฏว่า ยังฝ่าฝืนสร้างบ้านในที่ดินดังกล่าวอยู่ ดังนั้นหากยึดตามมาตรฐานคดีประเภทเดียวกันกับที่ปปช.เคยดำเนินการ ก็ควรจะส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เช่นเดียวกันกับกรณีปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและโดยทุจริต หากปปช.ไต่สวนต้องส่งอัยการสูงสุดยื่นฟ้องต่อศาลทุจริตและประพฤติมิชอบ ชัชชาติยันไม่มีใครวางยาปมพบกระสอบทรายในท่อเผยรัฐบาลร่วมมือมาตลอด สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพมหานคร โดยสำนักประชาสัมพันธ์ได้โพสต์ชี้แจงถึงกรณีเจอกระสอบทรายในท่อกว่า สามสิบ กระสอบ บริเวณถนนหลวงแพ่ง ตลาดหัวตะเข้ เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ระบุว่า ผู้ว่าชัชชาติเผยไม่มีใครวางยาหลังเจอกระสอบทรายในท่อ พร้อมขอบคุณพลเอกประวิตรหลังลงพื้นที่ประสานกรมชลเร็วขึ้น เตรียมนัดคุยข้อมูลน้ำท่วม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรี เสาร์นี้ ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า หลังจากที่เห็นภาพดังกล่าวตั้งแต่ช่วงเวลาตีสาม ได้โทรศัพท์สอบถามผู้อำนวยการเขตลาดกระบังโดยทันที ซึ่งได้รับคำชี้แจงว่าเป็นกระสอบทรายที่นำไปอุดปิดกั้น ไม่ให้น้ำจากถนนไหลลงท่อ และดันเข้าไปในคลองที่ระดับน้ำมากจนล้นอยู่แล้ว คาดว่าภาพที่เห็นเป็นเพราะหน่วยงานลืมนำกระสอบทรายออกจากท่อ หลังจากที่น้ำในคลองลดระดับ เมื่อมีฝนตกลงมา จุดนี้เป็นจุดเดียวที่น้ำท่วม ในจุดอื่นไม่มีน้ำท่วม ประชาชนจึงเกิดข้อสงสัย และขอให้ทหารเรือลงท่อไปช่วยดูว่าเกิดอะไรขึ้น ชัชชาติยังกล่าวต่ออีกว่า หลังจากสอบถามทางผู้อำนวยการเขตแล้ว ส่วนตัวยอมรับว่า ยังไม่เชื่อว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้อง จึงติดต่อหานายอรรถเศรษฐ์เพชรมีศรีที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่าเป็นวิธีการที่ใช้ได้จริงหรือไม่ ซึ่งได้รับคำตอบว่าสามารถใช้ได้ ขอยืนยันว่าไม่มีใครวางยากรุงเทพมหานครอย่างแน่นอน เพราะถ้ามีการวางยาจริงน่ะ คนที่รับผิดชอบในพื้นที่ก็จะต้องโดนไปด้วย การลงพื้นที่หน้างานด้วยตนเองที่ผ่านมาจะทำให้รู้ปัญหาและมองเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในส่วนของปัญหาที่ถุงทรายที่อยู่ในท่อ อาจจะมีจุดอื่นอีก จึงขอให้ช่วยกันสังเกตว่ามีพื้นที่ไหนที่มีความผิดปกติ และอาจจะใช้วิธีนี้อยู่บ้าง ให้รีบดำเนินการแก้ไข คุณชัชชาติยังกล่าวต่ออีกว่า ในส่วนแผนการระบายน้ำในพื้นที่เขตลาดกระบัง หลังจากเมื่อวานนี้ได้พบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี ได้มีการหารือกันแล้วว่า แผนในระยะยาวจะต้องมีการทำทางด่วนน้ำ เพื่อเป็นการระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วกว่าเดิม เพราะปัญหาของพื้นที่เขตลาดกระบัง มีงานก่อสร้างจำนวนมาก ที่ไปกีดขวางทางเดินของน้ำของคลอง ทำให้การระบายน้ำเป็นไปได้ช้า อีกทั้งระยะทางของคลองมาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นระยะทางที่ไกล การทำทางด่วนน้ำจึงคิดว่าเป็นการตอบโจทย์ในปัญหาของเรื่องนี้ ความคืบหน้าเต้มงคลกิจลั่น เตรียมตัดสกินเฮดวิ่งรอบสภาเก้ารอบ หากประยุทธ์หลุดเก้าอี้นายก เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่ กันยายนที่รัฐสภา นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ กล่าวถึงกรณีที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าไม่จำเป็นต้องไต่สวนเพิ่มเติม ถือว่าข้อมูลเหลือเพียงแค่ข้อกฎหมาย เอกสารหลักฐานมีครบถ้วนแล้ว รอเพียงคำตัดสินวันที่ สามสิบ กันยายน ซึ่งสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอดี ซึ่งเดิมทีนั้นตนเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินวันนี้ จึงใส่รองเท้าผ้าใบมา และไปซื้อใบมีดโกนมาเตรียมตัดผมทรงสกินเฮด แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ตัด เพียงแต่ใส่ผ้าใบมาเตรียมวิ่งรอบสภา เก้า รอบ ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้วิ่ง เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ให้คำตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ไปต่อหรือหยุดอยู่แค่นี้ ฉะนั้น ก็รอลุ้นกันต่อไป แต่ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะลาออกก่อน ดูจากโงเ่เฮงแล้ว ดูจากชะตาราศีแล้ว ไม่น่าไปต่อได้ ก็คิดว่าน่าจะลาออกก่อน สามสิบ กันยายน ถ้าท่านลาออกวันไหน ผมจะตัดผมทันที แล้วก็จะออกมาวิ่ง และขอเชิญชวนสื่อมวลชนในสภาที่รู้สึกว่าตัวเองมีน้ำหนักที่เยอะขึ้น มาวิ่งกับผมได้ เก้า รอบ เดี๋ยวเจอกัน นายมงคลกิจกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ลุ้นระทึก ศาลรัฐธรรมนูญ นัดชี้ชะตาประยุทธ์ ปมวาระนายก แปด ปี ศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ สิบสี่ กันยายนที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้น ได้ประชุมวาระที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบเจ็ด วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ หรือไม่ หลังจากได้รับเอกสารสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีวาระการประชุมรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจสอบบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้วโดยไม่มีการแก้ไข จากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้วเมื่อ สิบสาม กันยายนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนตามพรบว่าด้วยของศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันที่ สามสิบ กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกา ณ ห้องพิจารณาคดีชั้น สาม ศาลรัฐธรรมนูญ